สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูซาลาเปาไส้พริกเผากุนเชียงครับเป็นไส้ซาลาเปาที่เราเพิ่งคิดขึ้นมาใหม่นะครับตัวไส้สูตรนี้จะมีรสชาติหวานนำเค็มตามแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆจากพริกเผานะครับแล้วก็มีความหอมอร่อยจากกุนเชียงเพิ่มเข้ามาด้วยครับตัวแป้งซาลาเปาก็ขาวอวบนุ่มฟูเหมือนเดิมเลยนะครับสูตรนี้เด็กๆก็สามารถทานได้นะครับรับรองว่าใครได้ทานจะต้องติดใจแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของแป้งซาลาเปานะครับเราใช้แป้งซาลาเปาสามร้อยเจ็ดสิบกรัมนมสดชนิดจืดสองร้อยกรัมน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมน้ำมันคาโนล่าห้าสิบกรัมยีสต์หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับต่อไปในส่วนของไส้พริกเผากุนเชียงนะครับเราใช้หมูสับสองร้อยกรัมกุนเชียงหั่นเต๋าหนึ่งร้อยกรัมหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าห้าสิบกรัมน้ำตาลปี๊บยี่สิบกรัมน้ำตาลอ้อยสิบกรัมน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรานำนมสดชนิดจืดที่อุณหภูมิห้องมาผสมกับน้ำตาลทรายจากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายครับ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วเราก็ใส่ยีสต์ลงไปครับแล้วก็คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับจากนั้นเราพักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้ยีสต์ขึ้นฟูครับ พอยีสต์ขึ้นฟูดีแล้วขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งซาลาเปาผสมกับผงฟูจากนั้นเราก็นำนมที่ผสมยีสต์มาทยอยใส่ลงไปครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้ายีสต์ทำงานแล้วตัวยีสต์ก็จะลอยขึ้นฟูแบบนี้เลยครับ เราก็มาแบ่งใส่ทีละครึ่งนะครับเราก็คนให้เข้ากันครับ พอส่วนแรกเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปครับ จากนั้นเราก็คนต่อให้ส่วนผสมเข้ากันครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะนำน้ำมันคาโนล่ามาใส่ลงไปครับ แล้วก็คนต่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ daddy จะใช้มือนวดต่อนะครับส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ง่ายขึ้นครับ เรานวดไปเรื่อยๆจนแป้งไม่เป็นเม็ดแล้วก็ไม่ติดโถเลยนะครับ เสร็จแล้ว daddy จะนำไปนวดต่อบนแผ่นซิลิโคนอีกประมาณห้านาทีครับ วิธีการก็คือคลึงแป้งออกไปแล้วก็พับแป้งกลับเข้ามาคลึงแป้งออกไปแล้วก็พับแป้งกลับเข้ามานวดไปเรื่อยๆจนแป้งเหนียวนุ่มเลยครับ พอแป้งเหนียวนุ่มเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำมาคลึงให้เป็นลูกกลมๆใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ ระหว่างรอเราก็จะมาทำไส้พริกเผากุนเชียงกันเลยครับ daddy นำแป้งข้าวโพดมาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็คนให้ละลายเข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำกระทะมาตั้งไฟกลางๆนะครับ จากนั้นเราใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปผัดให้หอมเลยครับ พอหอมหัวใหญ่เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่กุนเชียงลงไปผัดให้หอมเลยครับ เราจะรวนกุนเชียงให้มันสุกประมาณนึงก่อนนะครับ พอกุนเชียงเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่เนื้อหมูสับลงไปครับ แล้วเราก็ใช้ตะหลิวขยี้หมูสับอย่าให้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ จากนั้นเราก็ผัดต่อไปเรื่อยๆจนทุกอย่างสุกเลยครับ นี่นะครับ ขยี้อย่าให้จับตัวกันเป็นก้อน เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนทุกอย่างสุกเลยครับ พอทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาปรุงรสครับ อย่างแรกเราก็จะใส่น้ำตาลอ้อยลงไปครับ ช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมหวานด้วยนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม น้ำพริกเผา เสร็จแล้วเราก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนนะครับ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำแป้งข้าวโพดมาค่อยๆเติมลงไปครับ ตัวน้ำแป้งข้าวโพดก็จะช่วยให้ไส้ของเราเนี่ยข้นขึ้นแล้วก็จับตัวกันเป็นก้อนได้ดีขึ้นครับ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปเราก็คนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งครับ จากนั้น daddy จะค่อยๆเติมลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัดต่อไปอีกสักครู่หนึ่งพอแป้งสุกแล้วตัวไส้ของเราก็จะข้นหนืดแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักใส่ภาชนะพักทิ้งไว้ให้เย็นครับ เรากลับมาดูที่แป้งของเรานะครับ หลังจากที่เราพักแป้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเต็มอ่างแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำแป้งมานวดไล่อากาศสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็ตัดแบ่งแป้งเป็นก้อนๆละสี่สิบกรัมเท่าๆกันครับ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลาง คลึงให้เป็นลูกกลมๆ ใส่อ่างปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาทีครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมาตัดแบ่งเป็นก้อนๆละสี่สิบกรัมเท่าๆกัน จากนั้นเราก็นำแป้งมาแผ่ออกจีบแป้งเข้ามาตรงกลาง คลึงให้เป็นลูกกลมๆ ใส่อ่างปิดฝา พักแป้งทิ้งไว้ประมาณสี่สิบนาทีครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้แป้งทั้งหมดประมาณสิบเก้าก้อนครับ พอเราพักแป้งครบสี่สิบนาที ตัวแป้งก็จะฟูขึ้นเป็นสองเท่าแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมาขึ้นรูปกันนะครับ เรานำแป้งมารีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่นิ้ว โดยให้ตรงกลางเนี่ยมีความหนากว่าตรงขอบเล็กน้อยครับ จากนั้นเราก็นำมาใส่ไส้ลงไปตรงกลางประมาณหนึ่งช้อนแกงครับ เสร็จแล้วเราดึงแป้งมาคลุมไส้ให้มิด จีบแป้งให้แน่น จัดทรงให้สวยงาม รองด้วยกระดาษซาลาเปา แล้วก็นำไปวางเรียงไว้บนซึ้ง พักแป้งต่ออีกยี่สิบนาทีครับ ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรานำแป้งมาขึ้นรูปโดยการรีดให้เป็นแผ่นกลมๆ ให้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสี่นิ้วครับ รีดให้ตรงกลางเนี่ยมีความหนากว่าตรงขอบเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราก็นำแป้งมาใส่ไส้ลงไปตรงกลางประมาณหนึ่งช้อนแกงครับ เสร็จแล้วเราดึงแป้งมาคลุมไส้ให้มิด จีบแป้งให้แน่น แล้วก็จัดทรงให้สวยงามครับ จากนั้นเรารองด้วยกระดาษซาลาเปานำไปวางเรียงไว้บนซึ้ง พักแป้งต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ พอเราพักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมนำไปนึ่งได้เลยครับ Daddy จะนึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางแรงใช้เวลานึ่งประมาณ แปด นาทีครับ ตัวน้ำในซึ้งเราจะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะครับ ไอ้น้ำเราจะได้มีความหอมครับ ส่วนฝาซึ้ง Daddy จะห่อด้วยผ้าขาวบางนะครับ ตัวไอ้น้ำจะได้ไม่หยดลงหน้าซาลาเปาครับ พอเรานึ่งครบ แปด นาทีซาลาเปาของเราก็สุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำซาลาเปาออกจากซึ้งมาวางพักไว้บนจานนะครับ ตัวก้นซาลาเปาจะได้ไม่แฉะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูซาลาเปาไส้พริกเผากุนเชียงครับ สูตรนี้ตัวแป้งซาลาเปาขาวอวบนุ่มฟูเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนไส้ซาลาเปาก็เป็นไส้ที่เราคิดขึ้นมาใหม่นะครับ รสชาติกลมกล่อมมีทั้งความหวานเค็มแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆ แล้วก็มีความหอมอร่อยของกุนเชียงเพิ่มเข้ามาด้วยครับ เป็นอีกไส้หนึ่งที่อร่อยแล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ อย่าง Daddy ทำครั้งหนึ่งเราก็จะแบ่งเก็บใส่ถุงใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะครับ เวลาเราจะทานเราก็แค่นำมาอุ่นด้วยไมโครเวฟประมาณ สองถึงสาม นาที ตัวซาลาเปาก็จะกลับมานุ่มอร่อยแล้วไส้ข้างในก็จะฉ่ำเหมือนเราทำใหม่ๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ